เอ คุณยายบุญนะคะ มีใครที่หน้าแปลกๆเข้ามาไม้ทักไปไม้ทักไปประโยคเดียวแล้วคอมเมนต์มันหายไปนะคะ แม่ไก่นะคะ ขอบคุณคุณแม่ไก่นะคะ ขอบคุณคุณปริยานะคะ ขอบคุณมากๆที่แวะมาเติมกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ ไลฟ์สดเช่นเดิมนะคะ สี่สิบ นาทีเช่นเดิมนะคะ แล้วเราก็ จะลงไลฟ์สดนะคะ ใครที่ ยังไม่ง่วงนะคะ ก็ไปให้กำลังใจเพื่อนๆช่องอื่นที่เขาขึ้น ไลฟ์สด หรือว่าช่องที่กำลังเก็บชั่วโมงนะคะ ไปให้กำลังใจเพื่อนๆเหล่านั้นด้วยนะคะ การทำ YouTube ทำคนเดียวไม่สำเร็จนะคะ ต้องมีพวกพ้องนะคะ ต้องมีพวกพ้อง ต้องมีกัลยาณมิตรนะคะ ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องมีหัวหน้าแก๊ง ต้องมีหัวหน้าทีมนะคะ มีหัวหน้าแก๊ง พอเวลาไลฟ์สดกันปุ๊บนะคะ ก็ เล่เข้าไป เฮลโลเข้าไปให้กำลังใจกันนะคะ เหมือน tag team นะคะ เราต้องจับมือกันไว้ให้เหนียวแน่นนะคะ แท็กทัก tag team กันนะคะ เราจะได้เอ่อเวลาไลฟ์สดนะคะ เขาก็จะได้มาหาเรานะคะ เราก็ต้องพยายามนะคะ ไปสร้างสัมพันธภาพ ไปเชื่อมโยงพันธสัมพันธมิตรนะคะ จับไม้จับมือกับเพื่อนๆนะคะ ใจเขาใจเราทีเขาทีเรานะคะ มันเป็นอะไรที่มันจะต้องเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะคะ ทำ YouTube คนเดียวไม่สำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ คุณหญิงใหญ่ทักทายแม่ไก่นะคะ คุณพรสิริ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพรสิรินะคะ ที่แวะมานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ เอาไปเอามาดวงตาสวรรค์เหลืออยู่แปดคนนะคะ <laughs> ตอนแรกๆดวงตาสวรรค์ขึ้นหลาย ขึ้นประมาณ สี่สิบ กว่าคน ห้าสิบ กว่าคนนะคะ คุยไปคุยมาดวงตาสวรรค์เหลือเก้าคนนะคะ เก้าคนนี่แหละคือจริงๆนะคะ เก้าคนนี้คือตัวจริงนะคะ ตัวจริงที่เราทักทายกันนี่แหละคือตัวจริง ไอ้ที่เป็นยอดมา สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หรือบางช่องเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย ส่วนใหญ่จะมาจากมันเหมือนช็อตนะคะ มัน feed เหมือน feed ช็อต แต่อันนี้มันเป็น มันเป็นช็อตไลฟ์สดนะคะ เป็น feed ช็อตไลฟ์สด มันเลื่อนไปก็เจอ เลื่อนไปก็เจอ บางครั้งเลื่อนไปไม่ได้ฟัง แต่พอเลื่อนไปปุ๊บ ก็เท่ากับหนึ่งวิวนะคะ เลื่อนไปปุ๊บ เท่ากับหนึ่งวิว หนึ่งวิว หนึ่งวิวนะคะ ก็เป็นการไลฟ์สดสไตล์แบบ เอ่อ แบบช็อตนะคะ แบบช็อต ซึ่งถามว่ามันยังมีอะไรมากมายนะคะ ที่เรายังไม่เข้าใจนะคะว่า มันจะมาจากไหนเนาะชั่วโมง <laughs> มันจะมายังไงเนาะรายได้นะคะ ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเรานะคะ ดูไลฟ์สดแล้ว ถ้าใครดูไลฟ์สดแล้วเนี่ย น้อยคนนะคะที่พอลงไลฟ์สดแล้วจะมาดูย้อนหลังให้ใหม่เนี่ยไม่มีนะคะ นอกจากใครที่มาดูไลฟ์สดไม่ทัน เขาจะดูย้อนหลังให้ไอ้ตรงเนี้ยจะมีค่าจะมีจะมีโฆษณาเข้านะคะ จะมีโฆษณาเข้า แล้วจะยิ่งดีไปกว่านั้นนะคะ ต้องให้ YouTube เขาประมวลผลให้ เอ ไอ ประมวลผลทุกอย่างนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วโฆษณามันจะเข้ามาเองอัตโนมัตินะคะ บางบางทีเนี่ยกว่าจะไลฟ์สดจบ กว่าจะลงไลฟ์สดนะคะ โฆษณามาสามเที่ยวสี่เที่ยวเลยนะคะ คุณชบานะคะ คุณชบาบ้านทุ่ง อ้าว ไปเจอเชฟยัน เลื่อนไปเจอเชฟยันฮะนี่ โอ้ยเนาะ <laughs> เลื่อนไปเจอเชฟยันเฉยเลย เชฟยันนะคะ เชฟยันกำลังไลฟ์สดเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณชบา ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีรอบที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าพี่ล้านเล่นะคะ <laughs> คุณสายสายทักทายคุณพรสิรินะคะ คุณคุณหญิงใหญ่ก็ทักทายน้องชบานะคะ คุณชบาก็ตอนนี้เปลี่ยน น่าจะเปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนที่ทำงานนะคะ เห็นช่วงสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดนะคะ ก็ยังไปทำงานอยู่ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่เปลี่ยนงาน ก็ขอให้ เอ่อ เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีนะคะ ไม่ต้องมีอิจฉาตาร้อนกันนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเราไปอยู่ในที่ทำงานที่ใหม่สถานที่ใหม่เนี่ย เราก็ต้องใช้เวลาปรับตัวเนาะ เพราะเราไม่รู้ว่าเพื่อนร่วมงานเราแต่ละคนเนี่ยเขานิสัยใจคอยังไงนะคะ นับประสาอะไรกับเพื่อนร่วมงานที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้นะคะทำอยู่ด้วยกันหลายๆปีนะคะ ห้าปี สิบปี สิบห้าปี ยี่สิบปี บางทียังไม่รู้นิสัยใจคอกันที่แท้จริงเลยนะคะ แล้วการยิ่งถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนงานใหม่เนี่ย